กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย
ตรงเนี้ย ให้ให้ตรงเนี้ยมีเข้าใจไหมนี่คือวางแขนนั้นไม่
นะครับ
ไม่ใช่อะไรอย่างขี่ไม่ใช่นะอย่างนี้เข้าใจไหมมีแรงอย่างนี้
ก็ได้ นะสนับสนุน ในการแข่งขัน
อย่างอย่าง
ของการแข่งขันนี้เป็นเอส
อย่าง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 นี้ดึงดึงดึง
ที Thailand Supercross ด้วยนะขอต้องขอบคุณคุณชาญยุทธถนอมนะครับคุณกนกถนอมนะครับที่
ดึงคลัตช์อ่ะดึงคลัตช์มา หนักไหม อ่าถ้าถ้าถ้าอย่างนี้ เบาไหมดึงคลัตช์ตรงนี้เบากว่าไหม อ่าเห็นไหม
ให้การสนับสนุนครับซึ่งก็เป็นท่านผู้บัญชาการ
ดูตรงนี้ก่อนนะดูเบื้องต้นนะเบื้องต้นนะ แล้วก็ตรงเนี้ยนะ
ป่าไม้ สุราษฎร์ธานีนะครับ
วางแขนนะ
ก็เป็นผู้สนับสนุนมากมาย
นะ ข้อมือที่วางแขนนะข้อมืออยู่องศาอย่างนี้
ในการแข่งขันครั้งนี้ด้วย
ไม่ใช่อยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้เร่งมันสไลด์ไม่สุดเข้าใจไหมมันเป็นด้วยนะ
นะฮะ โดยเฉพาะในเกมการแข่งขันครั้งนี้ขอบคุณการกีฬาประเทศไทยนะครับ
นี่อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ยกอย่างนี้เอาเอานี้เกี่ยวไว้
สนับสนุนทั้งในส่วนของ
ไอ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 ตัวนี้อย่าอย่า
ภาคสมาคม
อย่าอย่าไปกำแฮนด์นะ
นะพร้อมกันในส่วนของ
ให้มือเหมือนเกี่ยวลงมาครับบิดคันเร่งนี้
บุคลากรต่างๆนะครับที่เข้ามาจัดการแข่งขันของเราที่นี้นะครับ
สุดนะ เห็นไหม วางงี้มันเร่งไม่ได้วางงี้มันเร่งไม่ขึ้นสไลด์ไม่สุดน้ำมันอากาศเข้าน้อยมันวิ่งไม่ไงรถมันไม่วิ่ง
โดยเฉพาะในเกมการแข่งขันของเรา นะ ซึ่ง
ให้ถูกก่อนให้ถูกก่อนให้ถูกก่อนนะ
มีการแข่งขันโดยภาครัฐสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะท่านดร
แล้วท้องอ่ะ เป็น คันธนูอย่าไปพันอย่างนี้ที่ไม่มีโช้คไม่ได้
ก้องศักดิ์ยอดมณีท่านผู้ว่าการกีฬา
นะ นะ ตรงนี้นั่งนี้นะ
แห่งประเทศไทยนะครับ
เอาเอาปลายเท้าวางนี่นะเอาแปะไว้แปะไว้
และ คุณหญิงดรสุปานีชิตาชานะครับ
ขมวท้องไป
ผู้ว่า
ให้ให้ในคันธนูนะ
ในส่วนของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
เอ่อวางเอาน้ำหนักเนี่ย
ก็สนับสนุนในเรื่อง
กดลงนี้ครึ่งหนึ่งยกครึ่งหนึ่ง
ของงบประมาณ
ถ้า ถ้า
เรื่องเงินรางวัลต่างๆด้วย
ถ้าวาง
ขอบคุณในส่วนของเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับ
ถ้าวางอย่างนี้นะ ถ้าถ้าวางอย่างนี้นะ
ขาดไม่ได้นะครับต้องขอบคุณ
น้ำหนักไม่ไม่ไม่วางนี่ครึ่งนะมัน
เจ้าหน้าที่
อย่างนี้อ่ะ
พยาบาลจากโรงพยาบาลสนองเจ้าหน้าที่
กำไอ้กำมือนี้
นะจากนครศรีธรรมราชนะ
ยกเนี่ยยกไปมันจะเมื่อยแล้ว อ่า
ทั้งในส่วนของ
มันจะเมื่อยเร็วไหม อ่า
เกม
คราวนี้ถ้าถ้าวางนี่น้ำหนักตกนี้ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งแล้วพยุงไว้ครึ่งหนึ่ง
นะครับ ที่ให้การ เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็เป็นหน่วยกู้ภัยด้วย
นะมันจะ มันจะมันจะเมื่อยน้อยลงไหม
ขอบคุณผู้สนับสนุนครับ
เห็นไหม
ยางรถจักรยานยนต์สเตลี่
ต้องรู้ก่อนนะว่าว่าทำอะไรกับมันอ่ะไม่ได้ว่ากูจะขี่อย่างนี้มีอะไรไหมไม่ใช่
นะครับพร้อมทั้งรถจักรยานยนต์ฮอนด้า
ขี่อย่างนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะ
นะ ในส่วนของร้านค้าต่างๆก็
มันเป็นอย่างนั้นนะแล้วตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนั่งอ่ะท้องเนี่ยอย่าอย่าให้คุณขึ้นนะขมวท้อง
นะ ก็มามากมายนะครับขอบคุณในส่วนลื่นดีเลยสุด
ขมวลงไปอ่ะ
ยางรถจักรยานยนต์
ขมวลงไป ให้ตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นโช้คอ่ะเข้าใจไหม
ไออาร์ ดี ด้วยก็เข้าร่วมสนับสนุนด้วย
นะอย่างนี้ไม่ได้มันแค่อย่างนี้จุกไปหาเลยใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมนะ
เช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณในส่วนของพื้นที่อำเภอสนองนะครับ
แล้วเวลาปิดรถนะ ถ้าเร่งนะเร่งปุ๊บนะ
และทุกคนที่เข้ามาร่วมงานวันนี้ต้องกราบขออภัย
เร่งปุ๊บนะอย่าอย่าให้เร่งปุ๊บอย่าให้รู้สึกว่ารถเนี่ย
ถ้าหากว่า
ดึงแฮนด์หนี
ข้างเคียงรอบข้าง
นะ เร่งปุ๊บ balance ตัวไม่ไม่ต้องเกร็งแฮนด์ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
นะอาจจะได้ยินเสียงแล้วแล้วบอกไม่ได้เข้าชมการแข่งขัน
พอพอเปิดคันเร่งปุ๊บรถวิ่งปุ๊บ balance ตัวไปข้างหน้า
นะครับก็ด้วยเราต้องปฏิบัติตาม
เพื่อให้รถดันพักเท้าไป
กฎต่างๆด้วย
ไม่ใช่เร่งแล้วไปดึงแฮนด์ไว้ไม่ใช่ไม่ใช่
นะครับแต่ก็ยังสามารถ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะนะเอออันนี้ต้อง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 ดีเบื้องต้นก่อนครับว่า
ที่จะเข้าไปใน
ต้องยันพักเท้าไว้ใช่ไหมครับแล้วก็โน้มข้างหน้า
พื้นที่ นะครับส่วนบุคคล
เอ่อไปหนีบไว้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 นะพอเวลา
ก็ชม กันได้ นะครับ
เร่งพอเวลาเร่งปุ๊บเนี่ยโน้มไปข้างหน้า
ขอบคุณทีมแข่งนักแข่งนะครับทุกๆทีม
เพื่อไม่ให้รถเนี่ยดึงแฮนด์ไปไม่ใช่ชักเย่อ balance ตัวเข้าใจไหม
เอ่ยไม่หมดแล้วครับทีมแข่งที่
มันจะเบาแล้วมันก็กล้าเร่ง
มาทำการแข่งขันทั้งหมด
อย่างนี้พอเร่งไปปุ๊บมันดึงลงนี้กูจะเกร่งไหมกูจะหลุดรถเลย
นะครับ ขอบคุณป๋าหม่ำนะอาจงก็มาเปิดร้านบูธ
อันนี้ดูฟังดีๆฟังดีๆนะเดี๋ยวพวกนี้
บูธนะครับเปิดบูธต่างๆด้วย
เจ็ดวันแรกมันจะเป็นการวางตัว
นะขอบคุณมากๆเลยนะครับ
การยืนเข้าโค้งนะ
เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ในช่วงของ เวลาการถ่ายทอดสด
อ่า เร่งไปทางไหนหยุด
เอาให้แน่ๆ
ทางไหนเบรกหน้าหลังคืออะไรนะแล้วแล้วเบรกเลี้ยวคืออะไรหลายอย่างนะ นะตรงนี้เขาเข่าต้องแปะของเข่าต้องแปะไว้
ป้ายมันมีความไม่มั่นใจ
อันนี้อันนี้อย่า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 ให้เหมือนเหมือนกับคนอ้วน
บ่ายสองตรง
นะ นะยกไว้อย่างนี้
ประมาณหนึ่งชั่วโมง
แล้วแล้วตรงนี้อย่าอย่าไปชนแฮนด์
สิบนาทีเดี๋ยวมาพบกันนะครับเดี๋ยว
ตัวนี้อยู่ตรงนี้อันนี้มันเข้าไปอีกใช่ไหมยกไว้อย่างนี้
เรารอในส่วนของท่านผู้มีเกียรติได้เดินทางมา
แล้วเวลาเร่งอ่ะ เร่งอ่ะมันเหมือนมันเหมือนกับไอ้เนี่ยอันนี้เร่งอันนี้ไม่ต้องกำแฮนด์อันนี้ปล่อยอิสระปล่อยอิสระเวลาเร่งอ่ะบิดหนีสุดดิ
ถึงสนามราช อ๋อบี
สุดไหม
เอส บีเอส
สุดไหมสุดเร่งสุดเลย สุดนะอ่าถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดวางแขนอย่างเงี้ย อ่าวางแขนอยู่งี้นะ
ท่านประธานนะครับก็จะเดินทางมาถึง
วางแขนเนี่ยเร่งเร่งเร่งไม่สุดใช่ไหมสุดนะ
ประพิธีประมาณบ่ายโมงครึ่ง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอันนี้มันผิดแล้วไง นี่มันต้องคือเล่นมีวิธีการเล่นหลักการเล่นมีวิชาเล่นเล่นยังไงก็ได้ไม่ใช่อ่ะเล่นยังไงก็ได้ก็เป็นอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเรื่องวางตัวนะมันจะมีอ่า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 นะ ซ้ายขวานะเนี่ยซ้ายนะเห็นนะ นั่งท้องขาใช่ไหมนั่งท้องขา นั่งนั่งนั่งท้องขาเอาไอ้นี่เดี๋ยว เวลานี้ก็นั่งท้องขาเห็นไหม
บุรพลบุรกรสรรพสิน
ให้ให้ร่องก้นอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหมนั่งท้องขาใช่ไหม
นำบัตรประชาชนไปรับเงินรางวัลทั้งวันนี้และวันเมื่อวานด้วยครับ
แปะไว้ แล้วขาเนี่ยเนี่ยเวลาเวลานั่นนะ
เชิญครับ
เลื่อนเลื่อนหาราคาให้เจอแต่เห็นมัน
คู่แฝด
เห็นไหมเห็นไหม
จากเรสโซน
แปะไว้ มีซ้ายนะและขวา
นำบัตรประชาชนไปรับ
ขวาขวาขวาวางขาถูกนะแล้วจะมีมี
เงินรางวัล ธุรการ ด้วยครับ
มีหน้านะ มีมีหลังนะ
ทั้งสองวันนะ
มีบนมีล่าง
มีวันนี้และวันเมื่อวานด้วย
ให้ถูกก่อน แล้วมันจะขี่ง่ายพอมันตัวได้ให้กูกล้าเร่ง
เพราะฉะนั้นไปคนเดียวไม่ได้นะหน้าตาเหมือนกันก็ไม่ได้นะ
นะ การเร่งเบรกคลัตช์ใช้ตามความเหมาะสมนะคลัตช์
คู่แฝดแต่จะไปคนเดียวก็ไม่ได้นะครับ
คลัตช์เนี่ย มีหน้าที่อะไรนะและคลัตช์เนี่ยมีตัดต่อแต่งด้วยมันไม่ใช่แค่นั้นที่เขาเร่งนั่นๆเนี่ยเขามีวิธีของเขาไม่ใช่เร่งแล้วมันหมุนใครจะเร่งไอ้ชิบหายเร่งจะพากูไปตายกูจะเร่งไหมล่ะไม่ใช่อย่างนั้น การเร่งเนี่ยเดินปักไปเลยแล้ว ตอนนี้มันจะเร่งด้วยคลัตช์นะพอเกาะปุ๊บปล่อยพอพอพอมันขวางปุ๊บแต่งยึกยึก พอมันขวางยึกยึกมันก็เนียนเนียน
หรือจะเอาบัตรไปสองใบไปคนเดียวแต่ว่าก็ไปรับหนึ่งคน
มันคืออย่างนี้ไม่ใช่อยู่จะไปเร่ง ใครจะเร่งหมุนกลับหลังจะเร่งเนี่ย
แล้วกลับมาก็เดินกลับเข้าไปอีกรอบเขาจำไม่ได้หรอกได้เหมือนกัน
มันไม่ใช่นะ แล้วเวลาขี่ซุปเปอร์ครอสเนี่ยวิ่งโดดนะนะ
นะ
เป็นนะ นะหลังกลางหน้าซุปเปอร์ครอสหลังกลางหน้าเข้าใจไหม
ทางไหนก็ได้
หน้ากลางหลังถ้าเป็นซุปเปอร์ครอสเนี่ยหลังกลางกลางหลังแค่นี้
พกกับโฟม เดินเข้าเดินออกอยู่นั่นแหละบอกคนนี้
หนึ่งสองสามสามสองหนึ่งเวลาขึ้นเนินมีหลักวิชางี้
คนหนึ่งบอกกับน้อง ไปคนเดียวบัตรประชาชนสองใบ
ไม่ใช่โดดอย่างนี้โดดไม่ใช่หรอกไม่ใช่ไม่ใช่นะมันก็จะมี
คู่แฝดมันก็ดีอย่างนี้นะสนุกไหม
คือมันมีวิธีขั้นตอนของมัน แล้วถ้าเข้าใจถึงบางอ๋อบางอ๋อโอ้มันขี่เร็วเพราะมันเป็นอย่างนี้นี่หว่าไอ้กูนี่ขี่ไปเหนื่อยไปจะตายใจแทบขาด
คู่แฝดเขาไม่มีลูกเดียวหรอก
แล้วถ้ากูจะบ้ากูจะกลิ้งกูจะเอาไหมล่ะ
เวลาแต่งงานใช่ไหม
ทรงตัวไม่ได้ใครจะกล้าเร็วมันไม่กล้าหรอกคนน่ะถ้าทรงตัวได้เนียนมันก็กล้าเร็วทุกคนถ้าเกิดขี่แล้วมันจะจะคว่ำจะตายใครจะไปกล้าเสี่ยงตายมันรู้มัน
ก็ไม่ต้องว่าง ไม่ว่างให้น้องไปแทนเวลาทักทักกิ๊กนะเวลาทักแฟนนะถ้าไม่ว่างให้น้องไปแทน
นะ ต้องวางต้องวาง นั่งนี่ท้อง ท้องตรงแอวไว้อย่าอย่าไปนั่นนะ
หรือถ้ากิ๊กของพี่
วางแขนไม่ต้องไม่ต้องไปกำแขนไม่ต้องกำไม่ต้องกำไม่เองไม่ต้องกำเนี่ยเตรียม
ก็ให้พี่ไปแทนอะไรเงี้ย
balance ไว้เนี่ย ไอ้ไอ้นี่เนี่ยไอ้ไอ้ตรงเนี้ยไม่ไม่ต้องกำแฮนด์
สงสารคู่แฝด
ตรงนี้ปล่อยอิสระไว้เพื่อใช้เบรกอย่าอย่าไปหัดอย่างนั้นเนี่ยมันกำก็เบรกไม่ได้ดิ ต้องต้องให้อยู่อย่างนี้ใช่ไหมตรงเนี้ยเนี่ยกำมันยกไว้ยกไว้อย่างนี้ตัวตัวเนี้ยตัวเนี้ยทำนิ้วนี้ดิ เออให้อิสระอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งแฮนด์อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งกับแฮนด์อย่าไปยุ่ง แล้วถามว่าไอ้ขาอย่างนี้มันจะมันจะหลุดไหมไม่ใช่เรา balance ตัวเร่งไปหน้าเบรกมาข้างหลังเร่งไปข้างหน้า มาข้างหลังพอเร่งปุ๊บมันดันทุกคนเท้าไปเราไม่ต้องไปออกแรงเกาะแฮนด์อันนี้ขี่ไปกระดึงแฮนด์ไว้เบรกเลยมือไม้แข็งสุดท้ายกับมันแตกเพราะว่าเพราะว่ามันไปกำแฮนด์หมดแล้วไงมันไม่ถูกวิธีตรงนี้ นะมันถูกวิธีนะ นะ หลักหลักการอย่างนี้นะ เอ่อเครื่องยนต์น่ะใครเข้าโค้งเร่งออกสตาร์ทมันจะเร็ว เข้าโค้งก็ออกสตาร์ทคันเร่งฟังดีแล้วเดี๋ยวมันมีวิธีตัดต่อแต่งด้วยทีนะแล้วก็ขึ้นเนินถ้าใครสครับเตี้ยๆคนโดดเนินที่ว่าวิ่งลงเนินคนนั้นจะเร็วกว่า ไม่ใช่โดดเนินนะวิ่งลงเนินฟังดี
อืมวิ่งลงเลย
ถูกอันนี้อันนี้คน คนที่ลอยลอยลอยโด่งเนี่ยมันจะช้าแต่คนที่อยู่ข้างล่างมันจะเร็ว เราขึ้นเนินคนข้างๆใครเร็วใครแซงถามก่อน ข้างไซเคิลกับเนินใครแซงใครถามก่อน
ค่าไซเคิล
ถูก เราวิ่งลงเนินเราไม่ใช่โดดเนินฟังดีๆ มีวิชาวิ่งลงเนินไม่ใช่โดดเนินไม่ใช่นะ ถ้า ถ้าถ้าถ้าเราลงเนินเตี้ยๆเนี่ยถ้าลอยสูงอ่ะเราก็แทกแรงไหมแทกแรงเรากินแรงเราเหนื่อยมันเรามีวิธีวิ่งมาครับเตี้ยคือพูดง่ายครับมาเลี้ยวฝั่งไปฝั่งวิ่งมาปุ๊บย่อปุ๊บเลี้ยวไปลงอีกฝั่งไม่ใช่ไม่โดดอย่างนี้ ลอยนานมันเสียเวลาไหมมันไม่ใช่เทอร์โบเครื่องบินนะเว้ย turbine มันเป็นล้อที่อยู่กับพื้นไม่ได้ว่าไอพ่นวิ่งมาไม่ใช่นะเว้ย ต้องต้องต้องรู้ต้องรู้อะแล้วถ้าอย่างนี้ปุ๊บถ้าเกิดว่า รับได้แล้วหัวเร็วมันก็ไปเลยไงมันไม่ต้องมามางมหาขี่งมหางมไปงมมางมไปเจอที มันก็ไม่ได้นะก็ได้อะแต่มันก็เก่งแต่มันช้าเก่งไม่ทันเขาอะ
อืม
ถ้าเก่งกับเขามันชนะเก่งขึ้นมาแต่เก่งไม่ทันเขา มันต้องก้าวตลอดก้าวก้าวก้าว
ถามลุงตุ๋ยนี่สอนสอนคอร์สยังไง เท่าไหร่
ก็ปกติก็สอนเอ่อ คอร์สแรกเนี่ยเต็มคอร์สนะ ภายภายในเดือนเนี่ยนะก็ประมาณสองพันก็หกหมื่น รู้เรื่อง ได้ได้ไม่ได้ตรงนี้อ่ะ มามาสองวันทีไม่รู้เรื่องหรอก รู้เรื่องเลยเดือนปุ๊บมันจะมันจะเปลี่ยนไปเลยอ่ะ จะขี่แบบ
สามสิบสามสิบวันเต็ม
เต็มเลยแล้วรู้เรื่องเลยถ้าได้กับต่อถ้าไม่ก็ไม่ต้อง
ค่าน้ำมันค่าข้าวอยู่ของอาจารย์หมดเลยเอาลูกไปทิ้งมาเลย
เออตรงนั้นเดี๋ยวว่ากันอืมเออตอนนี้มันเป็นท่าตรงนี้แต่ก็ว่า มันจะเป็น
อยู่กับ
เป็นเรื่องของนี่มันจะมีเดี๋ยวมันจะมีไอ้ไอ้คนยี่สิบเจ็ดไปด้วยเป็นเพื่อนกัน
ยี่สิบเจ็ดเหรอเฮ้ยใคร
อ่ายี่สิบเจ็ดอ่ะ
อ๋อใจกินนะ
อ่า
เดี๋ยวกินผมก็จอย
อ๋อ
ไปด้วยเป็นเพื่อนกันจะไม่เหงาไงรุ่นเดียวกันมาคุยกันได้เพราะวัยของมันไงคนเดียวมันจะเหงา
เออก็ดีก็ใช่ใช่ อืม
แล้วก็มีเด็กวัยรุ่นอีกโตแล้วมันคนรุ่นกันประมาณเจ็ดแปดมันก็จะโตมันจะคุยไม่รู้เรื่องแต่อันนี้มันคืออันนี้กี่ขวบนะ
เก้าจะเอาสิบแล้วก็เอา
เก้าไอ้นั่นประมาณสิบเอ็ดขวบสองขวบเออโอเคอ่ะแต่ว่าคุยรู้เรื่องไงเป็นเพื่อนกันไม่เหงาไง
ได้ได้เขาก็เล่นกันอยู่
มีเพื่อนหลอกย้อมันก็ไม่เหงาไงถ้าเราต้องถามนะเขาอยากไปตั้งใจบังคับไม่เอาไปนะไม่อยากขี่ไม่ต้องขี่ ไม่ตั้งขี่ไม่ต้องไปไม่อยากขี่ไม่ต้องไปต้องอยากไปเองอยากเรียนเองถ้าเกิดบังคับไม่ต้องไม่ต้องมาไม่ต้องมา ถ้าถ้าเขาบังคับไม่ต้องให้เขาขี่นะถ้าเขาอยากเองเราคนคนส่งเสริมไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากลากใครไปขี่ไม่ต้อง
ครับ
อย่างนี้ใจรักชอบซื้อแต่ซื้อช่างแม่งกูตัดแข่งกูชอบใจกูรักกู